ค่ะต่อไปนะคะจะเป็นการฝึกบทที่สี่นะคะ การทำความสะอาดโต๊ะและเก้าอี้นะคะ ก่อนอื่นเด็กๆจะต้องมีสติก่อนนะคะ เราจะต้องรู้ว่าโต๊ะเราขณะนี้ ก่อนที่เราจะเรียนอาจจะมีฝุ่นใช่ไหมคะ มีฝุ่นผง หรือแม้แต่ขี้จิ้งจกนะคะ เราจะต้องรู้นะคะสังเกตด้วยการมองว่าเปื้อนหรือเปล่า เปื้อนมากเปื้อนน้อย ถ้าเปื้อนน้อยเราจะใช้ผ้า ผ้าแห้งนะคะ ในการใช้ แล้วเช็ดที่โต๊ะฝุ่นแบบนี้นะคะ ในการเช็ดแบบนี้นะคะ ในการเช็ดแบบนี้วางแล้วก็เช็ดนี้เช็ดไปซ้ายไปขวาแบบนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่า มันเปื้อนมาก เช่น อาจจะมีคราบน้ำหวาน คราบ เอ่ออาหารหรือซอสต่างๆ เด็กๆจะต้องใช้ผ้าอะไร ผ้าเปียกในการไปชุบน้ำแล้วก็เอามาเช็ดเหมือนกัน
เปียก
ก็คือวางอย่างนี้นะคะ แล้วก็เช็ดไปซ้ายไปขวาอย่างนี้นะคะอ่าในการนี้ แต่ก่อนที่เราจะเช็ดเนี่ย เราต้องมีการพับผ้าก่อน ผ้าหนึ่งผืนอ่ะเดี๋ยวค่ะ กลางเลยกลางผ้านี้อ่ะ เด็กพับผ้าครึ่งทบกันมาแบบนี้ ทบกันมา นะคะ ทบครึ่งทบครึ่ง อ่า พร้อมๆกัน เสร็จแล้วทบอีกครึ่งนึงอีกฝั่งนึงให้มันให้มันเป็นจังหวะแบบนี้ ให้มันเท่ากัน ผ้าพวกนี้ของครูมีดาต้องทบสี่สามครั้งแบบนี้ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ของนักเรียนก็จะได้สองทบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราเช็ดโต๊ะอ่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าเปื้อนน้อยก็แค่ใช้ผ้าแห้งแล้วก็เช็ดฝุ่นออกไป ซ้ายขวาให้ทั่วนะคะ ให้ทั่วโต๊ะแบบนี้นะคะ แต่ถ้าหากว่าเปื้อนมาก เราจะต้องใช้ผ้าผืนนี้ไปทำอะไร
ชุบน้ำ
อ่ะไปชุบน้ำแล้วบิดทำไมคะ
บิดให้
บิดให้มานะคะ
มา
บิดให้มาในการบิดนะคะ จับผ้า ชุบน้ำแล้วก็บิดน้ำออกให้มา แล้วก็เช็ดแบบนี้เหมือนกัน นะคะโอเคไหม ใครทำได้ยกมือ โอเคยากไหมคะ
ไม่ยาก
ไม่ยากนะคะ